จะตีกับ บี ที
หนูเป็นเหยื่อคนแรก
โอเคเอาใจกว้างไหมล่ะ
โอ้กว้างมากครับ จาก แอตแลนติกแปซิฟิก
โอเคงั้นผ่าน
อินเดีย
สภาเอาจ่ายไปแล้วเหรอ สภาเลขอะไรครับ
เดี๋ยวเขาน่าจะลงบินที่ผมครับพี่
อ่าอ่าโอเค
สภาครับ
เราเราจะเลือกเป็นอ่าโดนบินหรือว่าจะเลือกเป็นเงินสด
ไหมว่ามันแต่งเต็มอะ
นี่ไงเงินสดก็ได้อีสกิจ
เขาเขียนว่าแต่งเต็ม
สภาครับผม
อ่ายืนยันด้วยครับยืนยัน
ได้ครับได้ครับ
แต่มัน
คนใดจะเป็นผู้จ่าย
แต่งเต็มแต่งเต็ม
มาค่ะพี่มาค่ะ
อ่าได้พี่มินอ่าเลขเลข
หนูก็ว่ายืนยันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับทั้งคู่เลยครับ
แต่ครบหมดเลยครับเรื่องนะ เดี๋ยวหนูโทรหาป๊าป๊าแป๊บนึงมันเป็นรถป๊าป๊าอยู่
ถ้าผมเป็นไอติมพี่จะเรียกพี่จะดูดครับพี่จะกระทืบไอติมทิ้งครับ น้องปะ มึงหืดนะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มน้องติม
พี่จะเหยียบคาตีนเลยน้องชาย พี่ไม่แดก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอยากเล่นอยากเล่นอยาก ว่าไง
ประชาชนรบกวนออกจากพื้นที่ให้สภาหน่อยค่ะ
ว่าไง
ได้ครับได้ครับสภาได้ครับได้ครับได้ครับ
เราต้องยืนยันเหรอคะ
พี่จะแดกกับเปลือกอ่ะง่ายน้องพี่จะแกะมาแล้วพี่จะไม่กินไอติมพี่จะกินเปลือกเขาจะแดกเปลือกเข้าไปอ่ะแค่นั้นเลยโอเคปะ
อ่ะมึงเชื่อกูไหมล่ะ
พี่เคี้ยวเปลือกแทนไอติม
มึงเชื่อกูยัง
สภาครับ
ง่ายสุด
สอบถามเรื่องนี้นะครับไอ อันนี้คือสภาคิดเป็นแบบเหมารวมถูกไหมครับอันนี้
ใช่ครับค่าสัญญา
พี่กินเปลือก
คือถ้าไม่ได้เห็นแก๊งมาเป็นสิบคนก็คือแค่ห้าแสนถูกไหมครับสภา
อ่าเงินสดดีกว่าครับ
โอเคครับโอเค แล้วก็เรื่องเรื่องเครื่องแบบรบกวนชี้แจงให้ให้เขาชัดเจนนะครับว่า มันมันต้องชัดเจนนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแค่กางเกง
เครื่องแบบแก๊งก็คือจะเป็นกรอบเป็นชุดแก๊งเป็นเสื้อยืดแก๊งอะไรที่สื่อถึงแก๊งที่ชัดเจนนะคะที่สามารถเห็นได้เด่นชัดว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนั้นๆไป
โอเคครับ
ที่จะได้จุดสิบ
เรียกอะไรนะคะ
ครับ
แจ็คกี้เก้า
รบกวนบอกบนเทียนนะครับผมโอเคครับผมพวกผมไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณครับสภาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ผมผมมีครับผมมี
เรียบร้อยครับ
อะไรนะครับคุณแจ็ค
ผมมี คนเนี้ยครับผมมีคนเนี้ย
อ๋อลองคุยแล้วยูมิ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 
เราเล่นครับเราเล่น
เนี่ยไอ้คนเนี่ย
ไม่เอาเฮียเดี๋ยวโดนอีก แอบดูเดี๋ยวาแอบดูที่รูเดิม เข้าไปแล้ว
สวัสดีครับ ฮัลโหลใครอะ ใครเหรอครับ พูดได้หรือเปล่า ชื่ออะไรเหรอครับ พูดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ยินเลย ได้พูดหรือเปล่า
มิสเตอร์โคฮี
อะไรนะ ชื่ออะไรนะครับ
มิสเตอร์โคฮี
โคอะไรนะ
โคฮีครับ
ทำไมชื่อโคฮีอ่ะ
เราเคยเจอกันแล้ว
ใช่เหรอไปเจอที่ไหน
ตอนนั้นเราใส่ชุดอื่น
ชุดอะไร
สีน้ำเงินไง ที่คุณบอกจะเลี้ยงข้าวเรา
ใช่เหรอ
คุณลืมแล้วใช่ไหม
แต่ว่าตอน ไม่ไม่จำชื่อนี้ไม่ได้เลยอ่ะ เคยบอกชื่อนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อ
เรามากับเพื่อนไง
ไม่เคยบอกชื่อว่าโคฮีนะ
เรามาสองคนไง
มาสองคน
ใช่แล้ว
ชื่อชื่อนี้เหรอ
มีสองชื่อครับ
ชื่ออะไรอีกชื่อครับ
ชื่อตั้ม
อ๋อ อ๋อ เอาไม่เอาข้าวไม่มีข้าวนะ
ใช่เหรอ
แต่ว่ามีแค่สองกล่อง
เรานัดกันไว้สิบกล่องไม่ใช่เหรอ
เรานัดกันไว้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว รอบนั้นได้กล่องเดียวเอง
แต่ว่า
ให้ไปตั้งสามแสนเอา
ไม่ได้ บอกสิบ
สามแสนเลยนะสิบกล่องไง
สามร้อย
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ไม่ใช่สามแสนเราเออคือใส่เลขผิดหรือเปล่า สรุปชื่ออะไรนะ
ชื่อตั้มครับ
ชื่อตั้มเหรอ
ใช่แล้ว
เอาเข้าไหม
ได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหมเอาได้ไหม
ได้กระเป๋าอะไร
คุณเลขอะไรครับ
หนึ่งสี่เก้าห้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้าห้าครับ
เดือด
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับเปล่า
อันนี้คือแฟนคุณหรือเปล่า
กับผมไม่มีแฟน
โดนทืบปะเนี่ย
ไม่โดนครับจะมาโดนได้ไงอ่ะ ผมไม่มีใครทั้งนั้นเลย
ใช่เหรอเป็นแบบว่า เป็น อยู่ตัวคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วไปไหนมาครับตั้งหลายวันหลายเดือน
ฮะไปไหนครับไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่ทุกวัน
ทำไมไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
ทำงานครับ ทำงานมันก็น่าจะไม่ค่อยเจอหรอก คืออยากเจอเหรอเห็นโกบอกว่าถามหาตั้งสองรอบ
อะไรนะครับ
โกบอกว่าถามหาตั้งสองรอบ คือมาทวงข้าวยูมิเหรอ
อยากเจอเฉยๆครับ หิวข้าวด้วยไม่ได้กินข้าวมาตั้งเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่ซื้อกินน่ะ
ไม่อร่อยครับเคยแล้ว
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนครับ
สรุปคือว่ารอทวงข้าวใช่ไหมเนี่ย
ทวงข้าวก็คือเขาอ้างเฉยๆครับ
เจ็บคอไหม
ไม่ครับ
อันนี้คือเสียงปกติเหรอ
ใช่แล้ว
คือคือตั้มมีแก๊งด้วยเหรอ
เพิ่งเข้ามาสองวันครับ
อยู่ไดมอนด์เฮดเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าโหดอะดิ
ไม่ครับ
โหดแก๊งนี้โหดนะ
โหดยังไงครับ
ก็เก่งไง
รอแป๊บนึงนะครับ
แบบว่าเก่ง โอเค
มาแล้วครับ จะไปไหนหรือเปล่า
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
จะไปทำอะไรต่อครับ ไปดูคนขายข้าวไหม
อะไรนะ
ไปดูคนขายข้าวไหม
ดูคนขายข้าว
จะไปซื้อข้าวไหม
ให้ยูมิไปซื้อเหรอ
ใช่แล้ว
ยูมิไม่ซื้อยูมิก็ทำขาย คนอื่นมันขายแพงอะ ตั้งสามพันคนอื่นขายอะ
ผมเลี้ยงไง
ไม่เอามันไม่คุ้มมันแพงเกิน มีมีข้าวอยู่ในรถนะ เอาอีกไหม
พี่กี่อัน
หวยเอ้ย
เจ็บคอหรือเปล่า จะไม่ต้องซื้อข้าวแล้วจะต้องซื้อน้ำเนี่ย
โทษทีครับ เมื่อกี้
พูดยาวๆมันน่าจะไม่ได้ไหม
พูดได้ครับผม
เจ็บคอ
พูดได้ ให้พูดคำว่าอะไร
ใช่ครับแบบว่าคุยกันไง ไปซื้อน้ำไหม
ไปไหมครับ
ไปไหนครับ
ขับรถเล่น
ไปขับรถเล่นเหรอ
ใช่ครับ
ชวนยูมิไปเหรอ
ใช่ครับ
ออกไปหยิบข้าวก่อนได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยตรงนี้มันหยิบได้หรือเปล่า อ๋อยูมิเอารถมานะ
อยู่ไหนครับ
คือคือคือตั้มจะไปไหนเหรอไปขับรถเล่นเหรอ
ไปส่งก็ได้ คุณเอารถมาใช่ไหม
ใช่
รถอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเอาไว้ตรงในกาลาด
นี่ไงรถอยู่นี่
รถใครอ่ะ รถตั้มเหรอ
ใช่ครับรถตั้มเอง
<laughs> กูรวยจัดอ่ะกูโคตรรวยอ่ะ กูทรงโคตรรวยอ่ะกูโคตรป๋า
ไปไหนนะ
เขาพาไปส่งครับ ยืนกระดาษเลยครับ
เพิ่งเลิกงานเปิดย้อนหลังด้วยนะพี่แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
โอเค ไปกันเลย
มันไปทางนี้เหรอ มันไปอีกทางหรือเปล่า แต่ว่าไปซื้อน้ำ
อะไรนะครับ
มาผิดทางหรือเปล่า
มันมาก็อยู่ครับตรงนี้ อยู่แค่ช่วงหนึ่งเหรอครับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอยู่ทุกช่วงเลย
ไม่ค่อยเจอเลย
ไม่ค่อยเจอใครอยู่แล้วครับ เพราะว่ายูมิต้องฟาร์มไง
introvert เหรอครับ
ใจเย็นนะครับ
นิดนึงครับ ไม่ค่อยชอบคุยกับคนอื่นเท่าไหร่
อ่ะแบนมาพิมพ์มาใครแบบ
แต่ว่า
แจ๋วๆพิมพ์มา
ขอขอข้าวหนึ่งกล่องก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
หนึ่งสี่เก้าห้าครับ ขอบคุณครับ